สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่แชลแนลของเฟิร์ส วันนี้นะคะเราก็มารับผลสอบกันนะคะ เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันรับผลสอบนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็อยู่มสามแล้วเนาะ ก็เป็นมสามเทอมสองนะคะ ส่วนเทอมนี้นะคะ และนี่ก็คือเกรดของเรานะคะ นั่นก็คือ คือ ดูสิ ก็คือ เกรดสี่ทุกวิชานะคะ แล้วก็ นี่ ได้ที่หนึ่งด้วย
พี่โป้เราจะดังในโลกยูทูบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้ วันนี้วันนี้วันไปรับบับรับบับบับบับ
รับใบเกต
ครับผม ก็อยู่กับผมคนเดิมปีโป้สไปซี่
กับผมธนพัฒน์สเปอร์เปอร์
ครับ ก็อยู่ในช่วง Talk of the Town วันนี้
มีซีนด้วย
โอ้ย
ขอมีซีนด้วย
ครับ อันนี้คือเพื่อนของเรานะครับก็
แนะนำตัวแล้ว
ชื่อคนสวยค่ะ ไม่ใช่
ใช่ครับ ส่วนอันนี้อยู่กับอับดอนธีรพัฒน์มหมัดนะครับเขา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 เป็นอิสลามคนแรกในห้องนะครับที่ที่แบบมีตัวตน ครับผม
แกทำอะไรเหรอแกทำอะไรเหรอ
เรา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 
ซักผ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่เราซักผ้า
เอ้ยนี่โทรศัพท์เฟิร์นนี่หว่า
อ้าวเราโทรศัพท์เฟิร์สใช่ใช่ อันหนึ่งไม่ได้บอก
ไม่เราอยากนั่งเฟิร์ส เราจะจบแล้วไม่ทันแล้วมั้งอะไรเอ้ยหวัดดีหวัดดีเอาเราไปลง ยูทูบ ด้วยนะเฟิร์สเฟิร์สเราไม่เห็นเราได้ไงวะ มันเป็นไปลงไปข้างล่างเออ เฟิร์สเราล่ะ เออนี่ไง ไปกับฉันแล้วใช่เรา